สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับ มาอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับลิเวอร์พูลครับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังจับตาและก็สอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาของฟูแล่มเพื่อเข้ามานะครับแก้ไขปัญหาเกมรับในฝั่งซ้ายที่เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่เหลือเลยสักคนเดียวครับตามรายงานข่าวนะครับจากสื่อในประเทศอังกฤษครับรายงานว่านะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมแล้วก็รวมไปถึงคอสตาซิมิคาสนะครับอีกหนึ่งแบ็กซ้ายของทีมเรียกได้ว่านะครับโชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บทั้งคู่นะครับทำให้ปัจจุบันนะครับเจอเกนคอปครับผู้จัดการทีมของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เหลือแบ็กซ้ายธรรมชาตินะครับในทีมชุดใหญ่อีกเลยนะครับปัจจุบันก็ต้องใช้งานโจโกเมสครับที่สามารถนะครับยืนแบ็กซ้ายได้เนี่ยประจำการไปชั่วคราวไปก่อนนะครับตามรายงานข่าวก็ยังระบุว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังสอบถามความเป็นไปได้ครับในการย้ายทีมของโรเบิร์ตสันโดยคาดการณ์กันว่าครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ที่เพิ่งต่อสัญญาระยะยาวกับฟูแล่มนะครับโดยเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าต้องการย้ายมาลงเล่นที่แอนฟิลด์นะครับแต่ทว่าครับหงแดงเนี่ยก็ต้องทำงานหนักนิดนึงครับในการเจรจากับฟูแล่มเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปครับแต่อีกหนึ่งทางเลือกครับในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับคาดว่านะครับจะมีการเรียกตัวโอเว่นเบคครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากดันดีนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยปล่อยยืมตัวกลับมาใช้งานแก้ไขปัญหาชั่วคราวกันไปก่อนครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเรียกได้ว่าต้องการเซ็นสัญญากับคาวินฟิลิปครับกองกลางส่วนเกินของทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ในวันเปิดตลาดเลยทีเดียวครับสาลิกาดงเนี่ยเรียกได้ว่าครับปัจจุบันเนี่ยผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับหลังจากตกรอบนะครับฟุตบอลยุโรปแล้วก็คาราบาวครับพวกเขานะครับเกมล่าสุดก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับในศึกวันบ็อกซิ่งเดย์นะครับทำให้เอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของทีมเนี่ยต้องการเสริมแกร่ง ของทีมนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งกองกลางแล้วก็แนวรุกเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าต้องการครับกองกลางอย่างคาวินฟิลิปเนี่ยเข้ามาอ่ะเรียกได้ว่าเสริมความแข็งแกร่งนั่นเองครับปัจจุบันครับฟิลิปเนี่ยเรียกได้ว่าต้องดิ้นรนอย่างมากครับในทีมของซิตี้เพราะว่าตลอดเวลา สิบแปด เดือนนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยค้าแข้งอยู่กับเรือใบเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่ครับในการลงสนามภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับทำให้สื่ออย่างเดลิเมลครับเปิดเผยว่าคาวินฟิลิปเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมครับโดยมีตัวเต็งอย่างยูเว่นะครับที่ต้องการยืมตัวในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ทว่าล่าสุดครับเป็นทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับที่พร้อมนะครับปาดหน้าเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีครับในการล่าลายเซ็นของคาวินฟิลิปโดยคาดการณ์กันว่านะครับดาวเตะรายนี้เนี่ยย้ายทีมแน่นอนครับในหน้าหนาวแต่ทว่าจะเป็นทีมไหนเนี่ยต้องรอติดตามชมกันอีกทีครับ ชาบี อลองโซครับเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไม่ต้องการปล่อยตัวเปียโรอินคาปีครับเซนเตอร์แบ็กนะครับทีมชาติเอกวาดอร์ของทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ครับโดยกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กซ้ายนะครับถูกคาดหมายกันว่าครับเจ้าตัวเนี่ยจะอำลาต้นสังกัดในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับโดยหลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปครับหนึ่งในนั้นก็คือตัวเต็งอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับแบ็กซ้ายนั่นเองครับทำให้สื่อดังในประเทศเยอรมันครับรายงานว่าชาบี อลองโซครับเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไม่มีแผนการที่จะปล่อยตัวกองหลังรายนี้ครับออกจากทีมกลางฤดูกาลแบบนี้นะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าปัจจุบันครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยกำลังนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ากำลังลุ้นแชมป์ครับบุนเดสลีกานะครับอย่างเมามันแล้วก็เรียกได้ว่ามีโอกาสสูงครับในถ้วยนะครับอย่างฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับทำให้นะครับชาบีเนี่ยมีความเห็นว่าต้องการดาวเตะรายนี้ครับเข้ามานะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังนะครับที่เรียกว่าเป็นคอยสนับสนุนแล้วก็สับเปลี่ยนนะครับหรือว่า rotation ของทีมนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่านะครับในลีกเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าไหร่เป็นเพียงตัวสำรองนะครับแต่ทว่าในบอลถ้วยเนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นตัวหลักอีกหนึ่งคนครับของลูกทีมของชาบีอลองโซอย่างไรก็ตามครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องรอดูในช่วงตลาดนะครับเปิดอีกครั้งว่าดาวเตะรายนี้ครับจะได้ย้ายทีมตามความต้องการหรือว่านะครับจะต้องอยู่ค้าแข่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายกันด้วยนะครับข่าวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกสักหนึ่งข่าวก็แล้วกันนะครับที่อาตำนานของสโมสรอย่างอารันเชียเรอร์ครับล่าสุดหนุนทีมเก่าเนี่ยให้เซ็นสัญญากับดาวิด เดเคอาครับอดีตผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับไม่มีสโมสรในตอนนี้โดยเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของสาลิกาดงเนี่ยเรียกได้ว่าต้องเผชิญกับปัญหานะครับนักเตะตัวหลักบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เสียนิกโป๊ปครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับที่เจ็บยาวทำให้ครับทางเชลเลอร์เนี่ยต้องการให้ทีมเก่าเนี่ยดึง เด เค อาร์ มาร่วมทีมครับในมุมมองของผมนะครับผู้รักษาประตูและก็กองหน้าเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมของพวกเราครับในตลาดหน้าหนาวนี้เมื่อถูกถามนะครับว่าเขาจะเซ็นสัญญากับ เด เค อาร์ มาอยู่กับนิวคาสเซิลหรือเปล่าทางเชียร์เลอร์ก็ตอบว่าแน่นอนผมจะทำครับผมคิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยต้องการผู้รักษาประตูและ เด เค อาร์ ก็อยู่ตรงนั้นครับแน่นอนว่าค่าจ้างอาจจะมหาศาลแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าตัวครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม